อาวิธีตาจิตตาปริตัง พระนานตุ สังเค กาเมตรูเป อิริสิกขา ราคาเน จันตะลิเค วิมาน เน เปรัตเตตภาเมตรุวนะปะหะเนเทหะวัตถุมะปิเคเต อุมมากยันโตเทวาตระพระวิสเมยกะ พันธพนา คา อิทันตาสา ติเจยังนิวัตนังสาธุเม สุนันตุ ธัมมะสวนกาโล อายังพระคันธา ธัมมะสวนกาโล อายังพระคันธา ธัมมะสวนกา โล อายังพระคันธา เยตินะโมนะมัสกาเทวะอาจารย์ผู้เรื่องเมตอันสุริกรขึ้นเหนือเทพสุขีสโมสรเทพพระเจ้าทรงเนืองนองในวิมานแม่แดนสวงสวรรค์ ข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญองค์พระอิศวรเจ้ามาตั้งฟ้าและแผ่นดินองค์พระนารายณ์ทั้งสิ้นจงมาปราบมารไทรี องค์พระคงคาดาเจ้าของชะตาอำนาจผู้เรื่องสี สถิตที่น่าอยู่กลางใจแห่งพระนางธรณีพระคงคาวายโยจงบงป่าบังเกิดเปิดโลกเทวะอำนวยสีสุขพระเลิศสวัสดีอิตินมัสการกล่าวแก้วขออัญเชิญแล้วซึ่งองค์พระพุทโธพระธัมโม พระสังโฆ องค์พระจตุโลกอำนาจเทวราชทั้งสี่อิสุรภางามเลิศฤทธิ์เป็นสุรสีสวัสดียามงคลกัดจัดแจงทำพีกรรม บูชาบรมครูพรามน้อยอันสุรีกรโยกรสดุดีราชาเทวมหามุนีราชพระฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนท่านทรงฤทธิ์มหาอิทธิดลด้วยเดชดลพระเวทมนต์ทรงช่วยกูทรงอำนวยอวยพระพร ชัย โอมอิมัสมิงราชาเทวะจะสัพพะเมนามหาเมตานัง มาลีโสนังเทวะอิหิตะเทวะวิจิติกโร วันธนาอาจารยานังกุลคเทวะกุรุเทวาข้าพเจ้าน้อมนำนมัสการครูบาอาจารย์ทุกชาทุกแขนงที่ลำเลียนแต่ก่อนเก่าตั้งแต่กำเนิดเกิดพบอันคุณบิดรมารดาเป็นครูบาอาจารย์อันยิ่งใหญ่ทรงให้กำเนิดเปิดเทวะมหาบารมีให้กายแก่กูนี้ขอได้คุณบารมีแห่งบิดรมารดาจงมาอยู่ปกเกล้าเกศา ขออัญเชิญองค์พระพุทธอยู่ณเสือน ก้าวแห่งข้าพระพุทธเจ้าจะขออัญเชิญองค์พระองค์มาอยู่ณเบื้องบ่าซ้ายจะขออัญเชิญองค์พ่อพระนารายณ์อยู่เบื้องบ่าขวาจะขออัญเชิญแม่คงคามาเป็นน้ำลายจะขออัญเชิญองค์พระพายมาเป็นลมปากจะขอทูลเชิญพ่อพญานาคราชมาเป็นสร้อยสังวาลจะขอทูล เชิญพ่อพระกามาเป็นดวงใจแม่ข้าพระเจ้าทั้งหลายจะทำพิกรรมใดๆขอให้สำเร็จขอตัดสิ่งบาทาจึงบนเครื่องบวงสรวงและบูชาต่อ